เคยเป็นกันบ้างไหมครับ ที่ข้อเท้าหักและไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวอย่างไร สวัสดีครับ ผมเคนรักเท้า พลัส ครับ ซึ่งคลินิกรักเท้า เดอะซีรีส์ข้อเท้าหัก ภาคทำยังไงตั้งแต่หักจนหาย จะมาอธิบายนะครับว่าเราควรจะทำตัวอย่างไร แล้วตอนแรกนะครับจะเกี่ยวข้อสงสัยครับว่ากระดูกข้อเท้าหักเนี่ยนานแค่ไหนกว่าจะหาย เราลองมารับฟังกันเลยนะครับ ข้อแนะนำนะครับ คลิปนี้เป็นการให้ข้อแนะนำสำหรับผู้ที่มีภาวะข้อเท้าหักในรูปแบบปกติครับ ทั้งนี้แนะนำปรึกษาและฟังแนวทางปฏิบัติจากคุณหมอเจ้าของไข้ก่อนนะครับ
คำถามที่หลายท่านสงสัยคือ เมื่อไหร่ที่กระดูกจะเชื่อม สอง เมื่อไหร่ที่เราจะสามารถกลับมาเดินได้คล้ายปกติ ข้อที่สามคือในระหว่างที่เราใส่เฝือกหรือหลังผ่าตัดเราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับ ส่วนข้อสุดท้ายสำหรับนักกีฬาคือเมื่อไหร่ที่ผมจะกลับไปเล่นกีฬาเหมือนเดิมได้ครับ ซึ่งคำถามทั้งหมดที่ว่ามานะครับ ก็จะขึ้นปัจจัยดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง คือการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นนั้นมีพยันตรายหรือความรุนแรงมากเพียงใดนะครับ ก็ตรงตัวคือว่าถ้ามีพยันตรายมากเนี่ยกระดูกแตกร้าวเยอะแล้วก็มีกระ กระดูกและเนื้อเยื่อข้างเคียงอักเสบเยอะนะครับ การหายก็จะช้ากว่านะครับ อย่างที่สองคืออายุครับ อายุถ้ายิ่งอายุเยอะอายุมากเนี่ยการสมานหรือการหายตัวก็จะช้ากว่าคนที่มีอายุน้อยหรือในในเด็กนะครับ สาม คือรูปทรงของกระดูกที่หักนะครับ ว่าหักในรูปแบบใดแล้วแตกเข้ากระดูกข้อเท้าหรือไม่นะครับ ก็จะเป็นอีกปัจจัยที่ทำให้กระดูกหายช้าหายเร็วนะครับ อีกข้อที่สำคัญคือโรคประจำตัวของคนไข้ครับ ในอาทิอย่างคนไข้ที่เป็นโรคประจำตัวเช่นโรคการอักเสบเรื้อรังอยู่แล้ว เช่น รูมาตอยด์หรือการอักเสบเรื้อรังต่างๆที่มียาพวกต้านภูมิคุ้มกันนะครับ หรือในกลุ่มอย่างเช่นเบาหวานเอง หรือว่าในกลุ่มของโรคประจำตัวที่มีผลต่อการหายของกระดูกช้าเนี่ย ก็จะทำให้การหายของกระดูกที่จะติดก็ช้าลงไปนะครับ ข้อที่ห้าที่สำคัญไม่แพ้กันคือหลังจากรักษาไปแล้วเนี่ยการปฏิบัติตัวที่ถูกต้อง การพักฟื้นที่ถูกต้อง เมื่อทำถูกต้องการหายเราก็จะเร็วกว่าทั่วไปนะครับ ดังนั้นเราจะมาตอบคำถามแรกกันก่อนนะครับ ว่าเมื่อไหร่กระดูกจะเริ่มติดหรือว่าเริ่มสมานนะครับ ซึ่งจะตอบในแนวทางของคนที่เป็นปกติที่ปัจจัยทั้งหลายเนี่ยอยู่ในภาวะปกตินะครับ เช่นอายุวัยกลางคน การบาดเจ็บอยู่ในระดับปานกลางนะครับ โรคประจำตัวไม่มีนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วกระดูกจะเริ่มติดหรือว่าติดเนี่ยครับ ก็อยู่ที่ประมาณ หกถึงสิบสอง อาทิตย์นะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็นข้อใหญ่ๆ คือว่ากระดูกชิ้นนั้นเนี่ยแตกนอกข้อกับกับรอยกระดูกหักเนี่ยแตกเข้าไปในข้อนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วถ้ากระดูกแตกเข้าไปแค่นอกข้อนะครับ อยู่ที่อยู่ที่ปกติก็จะประมาณ หกถึงสิบ อาทิตย์ แต่ถ้าเกิดกระดูกนั้นแตกเข้าไปในข้อเนี่ยจะอยู่ประมาณ แปดถึงสิบสอง อาทิตย์นะครับ ก็สรุปโดยรวมๆแล้วก็ ก็อยู่ที่ประมาณ หกถึงสิบสอง อาทิตย์นะครับ ส่วนระยะเวลาในการฟื้นฟูทั้งหมดนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสัก สิบสองถึงยี่สิบสี่ อาทิตย์นะครับ
ขอบคุณคุณหมอแดนนี่มากเลยนะครับ ทั้งนี้ท่านใดที่มีอาการข้อเท้าหัก หรือสนใจเกี่ยวกับอาการนี้ แนะนำนะครับ ติดตามชมซีรีส์ข้อเท้าหักนะครับ ภาคทำยังไงตั้งแต่หักจนหาย ซึ่งตอนต่อๆไปจะเกี่ยวกับว่าแต่ละสัปดาห์ข้อเท้าหักควรปฏิบัติตัวอย่างไร แต่ทั้งนี้นะครับ แนะนำปรึกษาแพทย์เจ้าของไข้ด้วยครับ ทั้งนี้หากท่านใดดูแล้วมีข้อสงสัยตรงไหน สามารถสอบถามได้เลยนะครับ ที่ Facebook คลินิกรักเท้า แต่ถ้าสะดวกทางไลน์ก็จะเป็น แอท ไซน์ เลิฟฟุต หรือสามารถสแกนบาร์โค้ดที่ด้านหน้านี้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใน episode หน้า สวัสดีครับ